สี่ อาหารเสริมอะไรที่ผู้สูงวัยควรทาน ข้อแรก โปรไบโอติก โปรไบโอติก คือจุลินทรีย์ชนิดดีที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ส่งเสริมในเรื่องของระบบย่อย ซึ่งโดยปกติมักจะพบในโยเกิร์ต กิมจิ และถั่วนัตโตะค่ะ ข้อ สอง โคเอนไซม์ คิว เท็น เมื่อเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดและกล้ามเนื้อหัวใจจะเสื่อมสภาพลง คิว เท็น สามารถเข้าไปช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ ข้อ สาม วิตามิน ดี สาม เมื่ออายุมากขึ้น แคลเซียมจึงลดลง กระดูกจะบางลง การทานวิตามิน ดี สาม ควบคู่กับ คิว เท็น จะทำให้การดูดซึมแคลเซียมจากอาหารที่เราทานเข้าไป ดูดซึมได้ดีมากขึ้นค่ะ ข้อ สี่ โอเมก้า สาม หก และ เก้า แนะนำให้ใช้โอเมก้าที่มีทั้ง สาม หก และ เก้า เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น การทำงานของสมองลดลง การทานโอเมก้า สาม หก และ เก้า จะไปส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของสมองให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ